ข้อสองนี่เรื่องของทักษะการควบคุมตัวเองเขาเรียก self control สำคัญนะการมี human skill สำคัญ เราจะมีการที่จะทำไงให้เกิดมีการเรื่องของการควบคุมตัวเอง อย่างเนี้ยพวกท่านที่อยู่นอกห้องหรือในห้องที่มาฟังรับความรู้จากผมวันนี้เรื่องของ human skill นะเออ ก็จะมีช่วงเนี้ยช่วงที่ฟังผมก็อย่างประมาณ หนึ่งชั่วโมงบางท่านก็แค่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงหรือ อะไรยังไม่ถึงชั่วโมงก็ แยกย้ายกันไปจริงนี่เอง เป็นฟังก็ช่วงหนึ่ง อาจจะได้ความรู้ไปแล้วก็เออรู้สึกว่ามีพลังมากขึ้นอย่างเงี้ย มันก็ช่วงระยะหนึ่งแต่เวลาที่เหลือ ประมาณเกือบยี่สิบสามชั่วโมง จะเป็นเวลาของท่านหมดเลย สำคัญมากเลยเวลาที่เหลือเนี่ยเออเราเป็นเวลาที่เป็นเป็นเวลาของเราเลยทีนี้เราจะดูแลอารมณ์เราอย่างไงนะสำคัญมากเพื่อจะฝึกในเรื่องของ human skill เราสำคัญมากต้องมีคำว่า self control ให้ได้ฝึกยังไงอ่ะฝึกไงอ่ะเดี๋ยวมาฝึกนะไม่มีไม่ยากฝึกไงอ่าฝึกไม่ยากฮะ ผมผมก็มีมีคลิปเนาะ มีคลิปที่ผมมีอ่า มีประมาณเกือบห้าร้อยคลิปนะ เออพวกท่านเนาะถ้าเกิดว่าไม่รู้จะ เออจะอะไรเกิดเหมือนกันจะปลดปล่อยหรือจะอะไรที่จะฟังไอ้ที่มันเนื้อหาที่มีสาระหรืออะไรฟังไปดูในคลิปผมได้นะ มีประมาณเกือบห้าร้อยคลิปนะ เชื่อไหมตั้งแต่ น่าจะราวๆเดือนไหนเนี่ย น่าจะเดือนพฤศจิกามันเริ่มมีคลิปแล้ว ประมาณเดือนพฤศจิกาพฤศจิกาธันวามกรากุมภา โอ้สี่เดือนประมาณเกือบสี่เดือน สี่เดือนนี่คลิปวันละห้าคลิปนี่ก็ตกอยู่สี่เดือนก็เกือบห้าร้อย เกือบห้าร้อยคลิปนะเป็นเนื้อหาที่ไปดูได้เลยเออมีคือไม่รู้จะทำยังไงเนาะไปมันมีบทเรียนให้บทเรียนตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่เก้าสิบท่านที่เอ๊ะจะทำยังไงเนาะก็สามารถไปเปิดฟังได้เนาะเปิดฟังในอาจจะต้องเปิดในตัว TikTok เข้าไปแล้วก็ไปดูในคลิปผมได้สามารถไปรับความรู้ได้ เพราะผมมีตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงเก้าสิบอะนะตอนนี้ก็ไล่ทำมาถึงบทที่ บทที่ ตอนนี้ทำมาถึงบทที่หกสิบสามแล้ว เพราะฉะนั้นบทที่หนึ่งถึงหกสิบสาม อันนี้เป็นรอบที่สองนะเออรอบแรกนี่จบไปแล้ว แต่รอบที่สองนี่เป็นรอบที่ปรับปรุง ท่านที่อยู่นอกห้องในห้องอ่ะสามารถที่จะเข้าไปเปิดไปฟังได้อันนี้คือกรณีที่ ว่างๆไม่รู้ทำอะไรเนาะเปิดฟังฟังในห้องน้ำฟังอะไรก็ได้ฟังไปนะมันเป็นเนื้อหาของ mindset ของผู้ประกอบการหรือนักธุรกิจที่เอาใช้ใช้ประโยชน์ได้เออ นะที่ท่านที่จะต้องแบบต้องการศึกษาเองค้นคว้าเองอ่ะในในเนื้อหาผมมีอยู่เนาะบางทีอาจจะไม่มีเวลาที่จะมาเสพมาฟังผมในในในการไลฟ์สดเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูในคลิปได้มีอยู่นะ เนื้อเขาเรียก เป็นเป็นพาดหัวเนื้อหาแต่ต้องคุยเนี่ยไม่คุยไม่ได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ มันอาจจะไม่เอ่อเป็นเนื้อหาที่ฟังแล้วอาจจะไม่สนุกเท่าไหร่ นะท่านบอกเออไม่สนุกเท่าไหร่แต่เป็นเนื้อหาที่สำคัญเพราะว่าไงฮะ การเก่งเรื่องคน เก่งงานกับเก่งคน ให้เลือกนะเออผมขอเป็นคนที่เก่งคนดีกว่า นะท่านเชื่อไหมเออ เอาเก่งเรื่องใครที่เก่งเรื่องอ่าใครที่ชอบแบบไหนเก่งเรื่องคนเล็กพิมพ์เลขหนึ่ง อ่าตอนนี้ใครมีเก่งอันที่สองเก่งเรื่องงาน อันนี้พิมพ์สองไหมอ่าใครเก่งใครมีเก่งเรื่องไหน <laughs> พิมพ์มาได้ครับเป็นไอเป็นทักษะสำคัญอะ เราเก่งเราฉลาดเรื่องความรู้ จริงไหมเราเรียน เราเก่งงานจบมาแล้วก็ ทำงานเป็นเก่งงานเก่งงานเก่งไปหมดเลยแต่ขาดเรื่องของการเก่งคนอ่ะ มันก็ไม่สามารถปกครองคนได้ เออเห็นไหม เก่งเก่งงานนี่มันจริงเป็นเป็นรองนะรองเก่งคน มัน การเก่งคนมันเป็นเรื่องของการเอ็นโรคนอ่ะนะสังเกตไหมเราจะชวนคน หรือชักชวนใครแล้วแต่หรือการบริการอ่ะ การดูแลเอาใจใส่เงี้ย ทุกอย่างต้องใช้ทักษะคนน่ะ ใครเก่งก็คนนี้ถึงชนะนะเเดี๋ยวนี้ เพราะว่าเก่งคนนี้มันต้องมีประสบการณ์ คืออาจจะมีเจอผู้คนเยอะๆเออเขาจะมีความสามารถที่จะเก่งเรื่องคนที่ไว นี่คือเก่งเก่งคนเนี่ยมันมันไม่ได้เกิด โอกาสคนไหนไม่เหมือนกันนะ โอกาสแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนไปอยู่ในสาขาอาชีพที่จะต้องทำงานในออฟฟิศอะ นั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานแล้วก็เปิดโน้ตบุ๊กมาก็ทำงานพิมพ์เล็กๆเนี่ยเขาก็จะอยู่แต่แต่หน้าจอกับตัวเขา เออเขาจะเก่งทักษะเรื่องงานอย่างเดียวนะเขาจะขาดเรื่อง กับคนที่ไปอยู่ด้านฝ่ายตลาดฝ่ายขายอันนี้เขาจะเก่งเรื่องคน เพราะว่าฝ่ายขายเขาจะเจอคนเยอะไงวันวันหนึ่งเขาคุยกับคนเป็นสิบสิบคนอ่ะ คนเหล่านี้เขาจะเก่งคน กับคนที่อยู่ออฟฟิศอยู่ในห้องทำงานอยู่กับโน้ตบุ๊กอยู่หน้าจอ เขาเก่งแต่เรื่องงานแต่เขาจะไม่เก่งเรื่องคน คนสองคนน่ะดูนี่ วัดกันที่เรื่องของการความก้าวหน้าทางการงานนะพูดถึงการงานนะในอาชีพประจำนะสังเกตไหม คนที่เก่งคนจะก้าวหน้าเร็วกว่าเขามีทักษะเรื่องของการคุยกับเจ้านายคุยกับคนคุยกับลูกค้า เนี่ยสำคัญ Human Skill มันเลยสำคัญนะที่ทักษะของผู้นำ leadership มันต้องมีเนาะ